พาน้องแซมมาขี่วัวกระทิงนะคะ แม่หญิงห้ามแล้ว แต่น้องบอกว่าอยากลอง อ่ะ อยากลอง อยากเจ็บตัวก็ลองดูนะคะ คนที่ควบคุมเครื่องเล่นบอกว่า ขี่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าตกครบห้าครั้งเมื่อไหร่ ก็หยุดเล่น เป็นวันว่าหนึ่งรอบจบนะคะ เพราะฉะนั้นคนเล่นก็ต้องนั่งให้ได้นานที่สุด ไม่ให้ตก อันนี้โยกเบาๆนะคะ น้องก็เหมือนจะโอเค แต่ก็หล่น หล่นละหนึ่งครั้ง ที่ถ่ายมานี้แม่หญิงแอบถ่ายนะคะ น้องไม่รู้ว่าแม่ถ่าย เพราะแม่นั่งจิบกาแฟดูลูกเล่นอยู่ เหมือนจะไม่สนใจ แต่แอบถ่ายไว้นะคะ จะแอบดูว่าเด็กที่ร้องอยากเล่นเนี่ยจะตกสักกี่ทีหมุน หมุน เวียนหัวระบัดนี้ตกตอนนี้แหละ นานเด็กๆก็แบบนี้นะคะ อะไรที่พ่อแม่ห้าม ไม่อยากให้ลูกเจ็บตัว แต่เขาอยากลอง ก็ต้องปล่อยให้เขาลองนะคะหล่นแน่ๆยัง ยัง ยังไม่หล่น ยัง ยังกลัววัวจะเหวี่ยงน้องตกออกมาจากเบาะเลยอะ เพราะน้องตัวเล็ก เรียบร้อย หล่นแล้ว ครั้งที่สี่แล้วนะ พ่อไปยืนให้กำลังใจใกล้ๆ หล่นครบห้าครั้งแล้วนะเนี่ย ราคาค่าเล่นรอบละหนึ่งร้อยรูปีนะคะ คือสี่สิบบาท งานนี้น้องแซมน่วมค่ะ พอลงมานะบ่นใหญ่เลย ตรงนู้นเจ็บ ตรงนี้เจ็บ แม่ก็บอกแล้ว นาน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ